นะครับ หลังจากรายการสุดท้ายนี้นะครับ ประเดี๋ยวให้โรงเรียนที่เหลือจากเมื่อเช้าที่ยังไม่ได้เชียร์นะครับ ได้โชว์ลงจากอัฒจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราได้เชียร์พร้อมกันดังๆ หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมนะครับ นะครับ รายการ 219 ตอนนี้นักกรีฑาได้ลงประจำช่องวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้ปล่อยตัวแล้วมาลุ้นกันว่าโรงเรียนใดจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 นะครับ รายการ 219 รายการสุดท้ายของภาคเช้าในวันนี้ ประเดี๋ยวโรงเรียนที่เหลืออีกสามโรงเรียนนะครับ ประดู่หอม บ้านชะแม แล้วก็วัดพังกกนะครับ เดี๋ยวจะให้โชว์สเต็ปการเชียร์ เพราะเมื่อเช้ายังไม่ได้โชว์นะครับ และโรงเรียนอื่นก็เช่นกันนะครับ อย่าเพิ่งลงจากอัฒจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะให้เชียร์พร้อมกันเลย สักหนึ่งรอบสามเพลงนะครับ